คิดว่ามันจะสงบลงมันไม่สงบเนาะพี่เนาะ
ไม่ถึง
ขนาดหลายวันแล้วนะ
สี่วันแล้ว
หนทางยางโล่งครับตอนนี้
น่าจะเป็นอาทิตย์จริงอะพี่
น่าจะใช่
ครับ เอามัน เด็ดขาดไปเลย
คือถ้า ถ้ามันเคลียร์กัน มันจบแล้วแต่ไทยเราไม่เคลียร์กัน แต่ก็
ไม่ไม่ก็ขี่จักรยาน
ปั่นจักรยานอยู่ <laughs> แน่นอนเลย
เออ
นี่ครับรายงานสถานการณ์ครับตอนนี้ นี่ถนนตำบลกาบเชิงครับนี่ตอนนี้เงียบกิ๊บ
เออ
<laughs>
เงียบเงียบ
ตอนนี้ฮอตสนามกีฬาแล้วครับ
มีรถไฟ
โอเคอยู่ถ้าไปไม่ได้ไงตำรวจ กลับเชิงเราต้องปิดอ่ะ
ครับไม่
ต้อง
ออกมา
โอ้นี่น้ำอำเภอครับ
นี่ขี่มอเตอร์ไซค์ลืมลืม
เอ๊ะยังมีคนขี่มอเตอร์ไซค์อยู่
โอเคโอเควนรถวิ่งมา
อ้าวยังมีรถสัญจรอยู่อีก อ่ะ
จะมีเพื่อนมีเพื่อน โอเคโอเคมีเพื่อนอยู่มีเพื่อนอยู่ครับ
<laughs> ยังมีเพื่อนร่วมทางอยู่
พ่อแม่พี่น้อง
แสดงว่าเขา ทยอยเคลียร์คนออกโอ้มันรถหน่วยงานตัวนี้
ทหาร
อืม นี่ครับตอนนี้บาวเบสมาเบิงบานครับพี่น้อง สงบ เงียบสงบครับตอนนี้ ยังบ่ได้ยินเสียงลูกปืนหยังเลยครับตอนนี้ คือ มันเงียบเงียบจนเป็นตาย้านนะครับบอกถึง นี่ครับกิ่งไม้หักอีกพี่น้องฝนตกสงสัยลมแห้งครับอยู่บ้าน โอ้ย ตอนนี้บาวเบสก็ได้ มาขนของออกจากบ้านแล้วครับพี่น้อง เมารถครับนี่รถกระบะ ลืมฟอร์ดครับพี่น้อง เอาวีโก้ไปแล้วฟอร์ดฟอร์ดยังไม่ได้เอาออกจากบ้าน ดูแลตัวเองนำเด้อทุกคน นี่ครับ โอ้ ความรู้สึกตอนนี้นี่บาเบสขับรถคนเดียวครับ เดินทางออกจากหมู่บ้านมา โคตรแบบ วังเวงเลย มันความรู้สึกแบบ โดดเดี่ยวแบบ บอกบ่ถึงนะครับ โอ้ ย่านกะย่านแบบ ฝากเป็นกำลังใจให้พี่ๆทหารที่รักษาอยู่หน้าแนวด้วยครับ สู้ๆครับผมตอนนี้ผมก็เดินทางอพยพไปแล้วครับผมสิจัดหนักจัดเต็มยังก็จัดการเลยครับ พี่ๆเพื่อนๆทหารครับ จัดเลยครับเฮ้ยไปฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับตอนนี้สถานการณ์อยู่แถวบ้านก็มีเสียงบึมบัมบึมบัมเรื่อยๆอยู่ครับแต่เว้นระยะบ่ได้บ่ได้ถี่คือตอนที่บ่าวเบสอยู่บ้านเนาะฮึบโอ้ยมีรถบ่เนาะทางโอ้ทางขุดแต่ก็ยังมีอยู่เด้เออถือว่าบ่เปรี้ยวเท่าใดโอ้ยดียังมีคนอยู่ไประหว่างการเดินทางของบ่าวเบสตอนนี้ก็ยังมีคนอยู่ข้างทางเรื่อยๆอยู่ครับยังพออยู่ครับยังมีคนอยู่อันนี้เฉพาะบางหมู่บ้านเนาะบางพื้นที่บ่าวเบสก็บ่สามารถบอกได้เด้อครับว่าหมู่บ้านใดแน่ๆนะครับเพราะว่ามันเป็นความลับครับพี่น้องเอาโอเคครับผู้ใดที่อยู่ดูแลหมู่บ้านก็รักษาตัวเจ้าของนำครับดูแลกันและกันนะครับที่อยู่นำกันเนาะโอเคครับสู้ๆครับบ่าวเบสขอเดินทางต่อแล้วครับผมไปบ๊ายบายครับโชคดีกันทุกคนครับสู้ๆนี่ครับตอนนี้บ่าวเบสรถติดแห้งครับพี่น้องบ่ฮู้ว่าเกิดอิหยังขึ้นวุ่นวายไปเบิดเลยตอนนี้ถนนเส้นทางสิเข้าเมืองครับโอ้ยมันเป็นแนวใดเนาะนี่เนาะรถติดยาวเหยียดเลยครับตอนนี้พุ่นข้างหลังว่าเวทพุ่นน่ะยาวเป็นแบบอือหือเนี่ยเห็นบ่ทั้งรถรวมก็ตอนนี้วุ่นวายเบิดแล้วครับโอ้ยขับรถอย่างระมัดระวังเด้อครับพี่น้องเอ้ยเนี่ยนี่นะเห็นบ่ ใช้ถนนกันอย่างระมัดระวังนะครับรถติดแน่นหลายแรงครับตอนนี้ จักบ่ฮู้สิเดินทางไปไสกันก็บ่ฮู้ครับยังบ่มีจุดมุ่งหมายเลยครับตอนนี้ โอ้ยสงสัยน่าจะออกมาจากจุดอพยพที่อยู่ใกล้ๆตะเข็บชายแดนเนาะครับ โอ้ย เดินทางปลอดภัยกันเด้อทุกคน บอกแล้วก็อยากสิร้องไห้ อืม มันปั่นอิหยังกันนักกันหนาบ่เข้าใจ เห็นแต่ขับรถคนเดียวนะบ่เป็นสุขเลยบ่าวเบสตอนนี้ จะบ้า ผู้ใหญ่ก็ทักมาถามว่าเป็นไงบ้างครับโอ้ จักสถานการณ์จักเป็นจั่งใดตอนนี้รถ ติดกันยาวเหยียดเลยเนี่ย เอ้ย โอ้ย โอเคครับพี่น้อง เดินทางกันปลอดภัยสุขทุกคนเด้อครับผู้ที่อพยพ โอ้ย ไปให้ไกลที่สุดครับเท่าที่ไกลได้ ให้ออกจากจังหวัดสุรินทร์ไปเลยครับ น่าจะดีที่สุดนะคิดว่าน่าจะปลอดภัยสุดครับ โอเคครับ ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ครับผม ปลอดภัยทุกผู้ทุกคนเด้อ สาธุ